สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก งานนี้มีขึ้น เป๊ป กวาดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้จวกแฟนบอลของทีมที่เงียบกริบตลอดช่วง 45 นาทีแรก ในเกมเปิดบ้านพลิกสอยท็อตแนมฮอตสเปอร์สุดมัน 4-2 พร้อมชี้ว่าเรือใบสีฟ้าณเวลานี้ไม่เจ๋งเหมือนซีซั่นก่อนๆ เป๊ป กวาดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวตำหนิแฟนบอลของทีม ที่ไม่ยอมส่งเสียงให้กำลังใจนักเตะตลอดช่วงครึ่งแรกในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ทัพเรือใบสีฟ้าเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมพลิกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 4-2 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา สเปอร์เป็นฝ่ายขึ้นนำก่อน 2 ลูก โดยที่ได้ทั้ง 2 ประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกจากเดยันคูลูเซฟสกี้นาทีที่ 44 และอเมอร์ซอนรอยัลช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ทว่าช่วงครึ่งหลังแมนซิตี้เล่นดีขึ้นอย่างชัดเจน และได้ประตูตีไข่แตกในนาทีที่ 51 จากจูเลียน อัลวาเรส จากนั้นนาทีที่ 53 แมนซิตี้ตีเสมอ 2-2 จากเออร์ลิงฮาแลนด์ก่อนที่ริยาสมาเลสรัว 2 ตุงในนาทีที่ 63 และ 90 ช่วยเรือใบสีฟ้าพลิกคว้าชัยด้วยสกอร์ 4-2 ซึ่งถึงแม้สุดท้ายแมนซิตี้สามารถเก็บ 3 แต้มสำคัญได้ แต่กวาดิโอล่ารู้สึกผิดหวังแฟนบอลเจ้าถิ่นที่เงียบกริบแถมโห่ใส่ทีมหลังจบครึ่งแรก เราขาดความกล้าหาญเล่นแบบไม่มี passion เล่นเหมือนไม่มีไฟ ไม่มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งก็เหมือนกับแฟนๆของเราพวกเขาเงียบกริบอยู่ตั้งนาน 45 นาที ผมอยากได้แฟนๆของผมกลับคืนมา ยอดกุนซือชาวสเปนิชวัย 51 ปี กล่าวเปิดใจหลังเกม พร้อมกันนั้นเป๊ป กวาดิโอลายอมรับว่าตอนนี้แมนซิตี้ไม่ได้ยอดเยี่ยมเหมือนฤดูกาลที่ผ่านๆมา เราห่างไกลจากทีมที่เราเคยเป็นฤดูกาลก่อนๆ คุณคิดหรือว่าเราจะ comeback แบบนี้ได้ตลอด ซึ่งมันไม่มีทางเลย วันนี้เราโชคดีด้วยซ้ำชัยชนะนัดนี้ทำให้แมนซิตี้รั้งอันดับ 2 ของตารางในคะแนนพรีเมียร์ลีก มีเพิ่มเป็น 42 แต้มหลังลงเล่น 19 นัดไล่อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงที่ลงเตะน้อยกว่า 1 นัดเหลือ 5 แต้ม มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ริยาส มาเลสซึ่งซัด 2 ประตูและทำ1แอสซิสต์คว้า Man of the Match ได้อย่างสุดยอดได้กล่าวเอาไว้ว่า ผมพยายามอย่างเต็มที่เพื่อพลิกสถานการณ์ของทีมเรา เราเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมในครึ่งหลัง เรายิงได้ 2 ประตูตั้งแต่ช่วงต้นเกมครึ่งหลัง และมันทำให้สถานการณ์ของเรากลับมาดีขึ้น ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนกอบกู้สถานการณ์ของทีมหรอก เราทุกคนพยายามที่จะสู้อย่างเต็มที่และเล่นด้วยความดุดันมากขึ้น เราเริ่มสร้างโอกาสได้มากมาย และในที่สุดเราก็ยิงประตูได้ ริยาส มาเลสกล่าวหลังเกม มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา อันโตนิโอ คอนเต้กุนซือทีมสเปอร์ระบุว่านับเป็นครั้งแรกในอาชีพการคุมทีมที่เสียประตูในครึ่งหลังมากที่สุดถึง 4 เม็ดกระทั่งเป็นเหตุให้พลิกแพ้แมนซิตี้ 4-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคม คอนเต้สอกเขาว่าจะพาทีมแก้ตัวจากนัดก่อนที่พ่ายให้กับอาร์เซนอล 2-0 คารังแบบดูไม่จืด โดยเกมที่พบกับเรือใบสีฟ้าลูกทีมของอันโตนิโอ คอนเต้มีโอกาสขึ้นนำก่อน 2-0 ในครึ่งแรก แต่ทว่าในครึ่งหลัง ทีมของคอนเต้ถูกสอยตะข่ายรวดเดียว 4 เม็ดกระทั่งแพ้แชมป์เก่าไปแบบขาดลอย ผมคิดว่าต้องวิเคราะห์เกมให้ดี หากคุณเปรียบเทียบเกมนี้กับซีซั่นก่อน สเปอร์บุกชนะ 3-2 เราเล่นกันวันนี้ได้ดีกว่าซะอีก ฟอร์มของเราดีมาก เราสร้างปัญหาให้แมนซิตี้ได้ ซีซั่นก่อนเราตั้งรับในเขตโทษอยู่นานก่อนได้โอกาสโต้กลับ และได้ 2 ประตู วันนี้เรามีความกล้าหาญ ซีซั่นก่อนเราโชคดีนิดหน่อย และซีซั่นนี้เรามีโอกาสเสมอ 2-2 เกมพลิกผันตอนที่สกอร์เป็น 3-2 ซึ่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเรา หากเทียบกับซีซั่นก่อน เราเสียประตูมากไป 4 ประตูในครึ่งหลังเป็นครั้งแรกในอาชีพของผมที่ทีมของผมเป็นแบบนี้ เราต้องพยายามทำงานต่อไปและพยายามทำให้ดีที่สุด เราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ว่าเกมแบบนี้หากคุณมีประสบการณ์มากขึ้น คุณก็จะไม่แพ้ คุณไม่อาจซื้อประสบการณ์ได้ คุณต้องสร้างประสบการณ์ขึ้นมาในแต่ละปี อันโตนิโอ คอนเต้กล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ